พระเอกที่มาตรฐานลิเกไทยครับ ครบเครื่องในการร้องการรำไม่มีการสุกเอาเผากินอย่างแน่นอน ฝากไว้ด้วยช่วยกันชม รักลูกฟ้าน้อยๆแต่รักลูกฟ้านานๆแค่นี้ลูกฟ้าก็ดีใจแล้ว ฝากเอาไว้เป็นลูกฝากเอาไว้เป็นหลานของพี่น้องชาวโคราชอีกหนึ่งคน และติดตามไปด้วย ดาวตลกอภิมหาความฮาเบอร์หนึ่งของโคราชพบกับดาวตลกแห ทองคำ สมญานามของเขาคือดาวตลกผู้ที่เกิดมา ไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่มีเสียงฮา แหทองคำ และติดตามมาด้วยดาวตลกเบอร์หนึ่งของประเทศไทย น้องลูกกบสิมานคร ลิเก ที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวตลกที่เล่นดีนิสัยดีการร้องดีการรำดีแต่ค่าตัวไม่ค่อยดี
เอา กูชอบไอ้คนภาคแท้ๆกูนึกว่าเอาสมิงขาวมาพาก
นี่ให้มันเท่าไรเนี่ยภาคถึงขนาดนี้
โอ้โห เติ้ลเติ้ลเติ้ล
สวัสดี
เลี้ยงหมู
สว
อยู่หนึ่งตัว
ี ดัด
อะไรอะแนท
ให้ผมร้องก่อนใช่ไหม
โอ้ยนายไปบอกลำวงยุดเล่นก่อนได้ไหม
ใครลองก่อน
ให้เขาร้องก่อนเขาออกมาก่อน
ออกก่อนต้องลองก่อน
ถูกต้องครับ
มึงออกก่อนทำให้พวกกูแก่กว่าพวกมึง
หมายถึงออกมาหน้าฉากให้ผมร้องก่อน
อ๋อเหรอ
อ๋อ อยากเอาอยากร้องก่อนเชิญครับ
พระพรหม ลิขิต ชีวิตอีคุณขัดข้องมองคุณสุดคลัง
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณที่รับชม
เทีย บ
นะครับที่ไม่ลุกหนีไปไหนตอนนี้ลำวงก็ยังสนุกสนานนะครับร่วมลำวงกับทางวัดนะครับแล้วก็สนุกสนานกับลิเก
ถึงคราว
นะครับเดี๋ยวสนุกแน่นอน
ก็ร่วมสนุกเฮ้ย
ดู อะไรกันแล้ว
โอ้โหร้องก่อน
นี่ เอาอย่างนี้คือผมร้องแล้วมาพูดเนี่ยเดี๋ยวผมเสียสมาธิ
เอา
อ๋อ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าผมให้จังหวะเมื่อไหร่แล้วค่อยพูดดูหน้าผม
เอางั้นไง
ดูหน้าผม
ได้เลย
ดูไว้
นั่งดูหน้าผมอย่างเดียวก็พอ
ครับคุณนะ
เพื่อ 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 เพื่อ
เฮ้ย อื
โอ้ยโอ้
มขยันทิ่มจะได้อะไรนะหนูไม่ร้องอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวดูหน้าผมผมส่งซิกยักหน้าแล้วก็ค่อยร้องกัน
อ๋อ
ผมขอเวลาแค่สามสิบวิเดี๋ยวร้องจบเลย
สามสิบวินี่เซ็ตเลย
เสร็จแล้วไม่ใช่ร้องจบเลย
อ๋อโอเค
ขออีกทีครับ
สามทีแล้ว
พระพรหมลิขิตชีวิตคุณขัดข้องมองคุณสุดคลัง
เฮ้ยคนดูถ่ายรูป
เอา
ที่อยาก
โอ้ไม่ใช่กล้องรองเท้า
ถึงเขา
โอ้ยเวรเลย
กับสาวน้ำค้างไอ้คนมันแทบค้างเป็นใคร ทำไม่ได้น้ำค้าง ไม่ห่างตาคมคุณคงคืนคงกว่าใคร
อ๋อมีความรักซะแล้ว
ความรักมันไม่แปลกหรอกเพื่อนเป็นสิ่งสวยงามเออใครก็รัก ไอ้กบ อ่ะ มึงรับบทบาทเป็นชูชกเลยเวน
เขาขอเสียง
อ๋อ ขอเสียงร้องก่อน
สวัสดี รับรางวัลก่อ
โอ้โห
น
แม่มึงหยุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไม่ ไม่ปลดหนี้จริงๆ
นี่แค่คืนท่อนเดียวยังได้
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณมากครับผมสวยเหลือเกิน
ขอบคุณอย่างสูงครับขอให้รวยให้รวยครับ
อย่าลืม
พี่ฉันขอซ้ำอีกจังไหวได้ไหม
เอา รักอะไรมึงซ้ำอะไรนักหนาขอบคุณครับผม
สวัสดีพี่แมวด้วยครับผมชาวโคราชสวัสดีครับ
โอ้มาแดนอีสานเขียว
ขอบคุณครับ มาเป็นแผงปลาหมึกเลยทีนี้
<laughs>
แล้วของกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวก่อนเออร้องก่อนก่อนเดี๋ยวได้นาย
เออ สวัสดี
โอ้ขอบคุณ
สวีดัน
โอ้ยรีบแข่งให้รีบ
ขอบคุณน้องกันด้วยครับ
พี่น้องที่มา กันแออัด รับรองจะเล่นกันให้เจ๋ง หากลิเกเล่นไม่ดีแม่อย่ามาด่าเพราะพวกแก อยากมา กันเอง
เอา
รางวัลนะครับจากด้อมไหนตราและ
ตั้งล็อก
ระบบเพลงจากทาง ติ๊กต็อกด้วยนะครับ
ไม่เห็นได้ไปรับสักคน
อ๋อ
ขอบคุณเขา
พอแล้ว
โอ้ย ลูกอีข้าวหลามลองดีแท้
โอ้กูกำลังเงียนโล่งเลย
หนูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะร้องเพลง
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องตีนะผมมีจังหวะอยู่โอเค
กระทะ เอากระบอกข้าวหลาม
เพราะผมเลี้ยงหมูไว้อยู่หนึ่งตัว ไว้ก็ยังหาผัวให้มันไม่ได้ ไม่รู้มันท้องไม่ได้อย่างไร ทั้งทั้งที่ไม่ละมีผัว แม้มันคลอดลูกเฮ้ยออกมาเบอร์หวานหน้าตาเหมือนฉันทุกตัวทุกตัว
รอบนี้หลวงพ่อมา
โอ เน่
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
แล้วกูเล่นบกกูเล่นบก
ไปร้องกับเขาได้ด้วย
หลวงพ่อเหมาให้ชีลำได้
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณจากด้อมหนังอินทราและระบบติ้งจากทาง
ครับ
TikTok ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
จ้า
ขอบคุณนายน้องแอดไม่เคยรู้นกโคราชเนี่ยอะไรอร่อย
อะไรอร่อยครับ
ไอ้นายรู้ไหมนายนี่ชอบกินแย่มาก
ชอบกินแย้
โอ้ยขัวแย่น้ำพริกแย่ลาบแย่ชอบกิน
อร่อยเหรอ
รู้ไหมก็ไหนแย่มาก
ไหนอ่ะ
นี่มาปะค่านี่แย่มาก
อ้าว ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดนสนตีนกรรมการ
ไม่มามาข้ามมีแย้อยู่เยอะ
ใช่
นะใช่
อ๋อ
พอเลี้ยวเข้ามาเขตอุตสาหกรรมนะพอเจอทางปุ๊บมึงเชื่อไหม
ทำไม
แย่มากว่ะ
ไม่ใช่
แย่
ทางอะมันมีแย้อยู่วิ่งอยู่อยู่ข้างๆทางเยอะ
โอ้ยไอ้หนูนี่รู้ดี
ใช่ไหม
สรุปแล้วป้ามะค่าแย่มาก
เฮ้ย
แย่มาก
มีแย้มาก
เออแย่มากพี่น้องแกคิดยังไงแกฝั่งนู้นเอาลำวงมาเล่นฝั่งนี้เอาเมนมาตั้งข้างๆแล้ว
อันนั้นเมนโอ้โหคุณนึกว่าบ้านลม
บ้านลม
ไม่ใช่
บ้านกันไหนเวทีบ้านลมแล้วข้างหลังเวทีก็ศาลาสอง
เออ
กูนั่งพัดนานมันก็เฝ้างานศพยังไงก็ไม่รู้
ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ให้ลิเกแต่งหน้านั่นก็คือคุณแม่สลวย
มึงรู้ได้ไงชื่อสลวย
กูไปอ่านมาแล้ว
ขอบคุณเจ้าของหลังบ้านเมนด้วยขอบคุณพื้นที่เราขี้เราเยี่ยวนะครับผม
ขอบคุณครับดูไปเรื่อยๆแม่
ครับ
วันนี้โอ้โหปกติแถวโคราชเขาจะไม่นั่งเก้าอี้ดู
อ๋อเขาจะนั่งยังไง
ครับ
เขาจะปูเสื่อดู
พี่กบ
ปูเสื่อเนี่ยคือว่าเวทีสูงขนาดไหนกูก็จะปูติดเวทีแหงนทำนี่กูก็ดู
อ๋อ อันนี้คือสไตล์คนโคราช
คนโคราชนี่ถ้าแบบนี้เขาเรียกแถวภาคกลาง
อ๋อนี่แถวภาคกลาง
แถวภาคกลางแล้วเขานั่งเก้าอี้แล้วก็จะนั่ง บ่ายโมง
บ่ายโมงคืออะไรพี่กบ
ไขว่ห้าง
โอ้ควายห่าง
ไขว่ห้างต่อให้ตลกเล่นขำแค่ไหนยังมากเขาก็แค่
เอาใช่กบมึงพูดเรื่องอะไร
อ๋ออันนี้หมายถึงคนภาคกลางที่นั่งโต๊ะ
คนภาคกลาง
และถ้าสมมุติว่าเป็นคนโคราช
โอ้โหคนโคราชนี่
ที่ปูเสื่อดูตลกเล่นขำ
คนโคราชเปิดเผยถ้าขำนี่ขำแบบวีดวีดวีดเหมือนโดนผีเข่า
วัด อ้าวทำขนาดนั้นเลย
เออ
เราเวลานั่งดูคนโคราชนั่งดูเวลาหัวเราะเป็นยังไงนาย
โอ้โหเขาไม่นั่งไขว่ห้างอย่างนี้หรอก
ขนาดยังไง
หัวเรางี้เลย
โอ้โหกบ มึงนั่งซะแม่กูขยิบขาไม่ทันเลยขอบคุณน้องเพชรชลาด้วยมาดูลิเกเฮ้ย
รับรางวัลข้างเวทีนะครับน้องลูกกบ
ดูกับรางวัลด้วยครับ
โอ้ยใครเรียกน้องวะ
ขอบคุณน้องเพชรชลาด้วยเพชรไปแล้วแต่ชลายังอยู่กับเรา
พิษ ขอบคุณครับ
อุ้ยขออุ้ยขอบคุณคุณบ้านเองขอบคุณพี่น้องขอบคุณคุณครูใจดีครับ
เอ่อแหแห
อะไรครับ
เอารางวัล
ขอบคุณครับ
อะไรสิ
ไปรับของ
ของพี่กบว่าแหละของแก
ของใครอ่ะ
ไอ้กบ ของมึงก็กูด้วยแหละไม่มีอะไร
เฮ้ยทำไมของกูเยอะเถอะวะ
ไม่เยอะหรอก
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับอาแหด้วยนะครับผมเนี่ยก็วันนี้รีบดูนะครับผมมีให้ดูก็รีบดูไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่อยู่ให้ท่านได้ดูกันแล้ว
ฮะ อยู่
อยู่เหรอ
จักจะไปไหนน้องแนทไอ้ที่ได้รางวัลสองคนใกล้กบนี่ไม่ต้องยืดได้กบ แม่ขยันยืดแท้ๆไปไหว้แล้วไปขอพรดำดงมา นาอย่ามาขอหนูนะเดี๋ยวหนูป่วยเอางั้นนางนางพยักหน้าเฉยๆเด้อนาอยากได้เออจักสี่สิบแป้ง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 แดง
และ
ไอ้นู่นเขาเขย่าเลย เท่านั้นแหละลูกเอ้ยตุ้งตัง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 บนแล้วต้องวิ่งสามรอบลงลิเก แม่คิดดูเถอะเมนติดลงลิเกกูต้องวิ่งอ้อมเมนก่อนใช่ไหมเนี่ย
เอาเข้ารูกันเถอะเลย
เข้าเรื่องชีวิตของฉันเกิดมา
และฉากนี้พระสัมผัสครับกับ
เสียงแห้ง
ดาวตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
น้องนุ่นเนตรชนกได้ฉายาว่าเจ้าหญิงวงการลิเกไทยแต่เขาได้ฉายาว่าเจ้าชายวงการสีเทา พบกับน้องเติ้ลโนออนครับ
ฮะ โอ้โห ไอ้เติ้ล กูไม่เคยเห็นหมายกหางเจ้าของสักทีไอ้นาย
ไอ้เติ้ล
ไม่เป็นไรประกาศประกาศเอง
นี่มึงมาบ้านกูทำไมเนี่ย
มึงรู้หรือเปล่าตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพื่อน
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เพื่อน
ตอนนี้พี่ค้ามโดนไล่ออกจากบ้าน
เอา
โดนไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
เออ
อีกแล้วเหรอ
งั้นตอนนี้มึงก็มาอาศัยอยู่กับกูก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวช่วงนี้กูอยู่กับมึงก่อน
แต่กูมีความรักอยู่ในใจนั่นคือน้ำค้าง
มีอะไร
น้ำค้าง
ถ้าหลังจากนี้พี่ค้างไม่อยู่กูจะคอยเป็นคนไปดูแลน้ำค้างด้วยตัวของกูเอง
เฮ้ย
และสักวันหนึ่งกูจะเอาความรักในใจเนี่ยไปบอกกับน้ำค้าง
ไอ้ขุนแล้วมึงมั่นใจได้ยังไงว่า
ว่า
เออ
น้ำค้างจะรับรักมึง
เอาหน่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนเลย
ใช่แต่มึงไม่ต้องห่วงมึงอย่ารักใครชอบใครเรื่องของมึงแต่ว่าอย่าคอยกูขอนะ
อ้าว
มึงคิด
ชอบแม่เขา
อ้าวทำไมเราคนเรารักกันจะรักคนอายุมากกว่า
มึงระวังจะโดนผิดกฎหมายนะไอ้เติ้ล
ข้อหาอะไร
ทำลายวัตถุโบราณนะเพื่อน
กูยังไม่แก่ขนาดนั้น
ว่าจะจริงเหรอ
แต่เบื่อผู้หญิงอยู่คนนึงนั่นคือสมควรที่มาหาทุกวันเลยกูเบื่อมาก
เออ
เอาอีกแล้วใครอ่ะ
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ
เสียงใครเพราะจังเลย
ไม่มีวันเปลี่ยนไป
หวานมาก
รักเอ่ยแม้รักแท้เกิดใน ใจ กูว่ากูกับละนาดเด็กเข้ากันมา
เสียงดีมีเอกลักษณ์ ร้องอักขระชัดเจน ลมหายใจสุดยอด
จ้ะ
อาจารย์เนาให้สิบกะโหลก
โอ้โห
นี่อาจารย์เนาหรือพี่แจ็คเนี่ย
ไม่มี
เอออาจารย์เนา
พี่ขุนจ๋า
สมควร
ฉันร้องเพลงเพราะมากเพลงพี่เลยนะเนี่ย
ก็ร้องเพราะ เฮ้ยมาหาพี่เนี่ยมาทุกวันทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง
ใช่
จะเบื่อได้ยังไงเล่าฉันมาหาหัวใจของฉันจะเบื่อได้ยังไง
นี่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 
เอาอีกแล้ว
แม่แป๊บนึงนะกูรู้เลยมึงก็ชอบสมควรใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ชอบเนี่ย
เดี๋ยวกูติดต่อให้ไม่ต้อง
อย่าลืมติดต่อกูนะ
ได้เลย
โอ้ยบ๊อบมึงจะมีเมียอีกแล้ว
มาหาพี่นี่มีเรื่องอะไรบอกความในใจดีกว่าไหม
ความในใจเหรออุ้ยพูดมันรู้ทันเลย
รู้ดินะ
คือว่าตอนนี้ฉันสมควรเริ่มโตเป็นสาวโตแล้วใหญ่แล้วก็เริ่ม
อะไรใหญ่แล้ว
อะไร
ตัวและหัวใจ
อ๋อ
มันพองโตมันใหญ่แล้วมันก็เริ่มที่จะมีความรั ฉันรักผู้ชายอยู่คนนึงแถวแถวนี้แหละ
ไอ้ควายจับมือจับมือ
ไอ้คุณไอ้คุณ มึงอย่าลืมบอกนะว่ากูชื่อควายนะคุณ
บอกมาได้จ้ะมีอ่ะยังไงดีผู้ชายคนไหนเดี๋ยวพี่ติดต่อให้ได้
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
ฉันรักมานานแล้วพี่แล้วที่สำคัญเลยนะวันนี้
เฮ้ยหางตาหางตามองมาทางมึงแล้วไอ้ควายไอ้ควาย
ใส่ ใส่ชุดใส่ชุดสีน้ำเงิน
นั่น
โอ้ นี่ โอ้โห
ควาย ควายยืดควายควายยืดควายควายยืดควาย
เออผมไม่ต้องเรียกชื่อมันมากก็ได้
เขามองควายเขา
แล้วยังไงต่อเออส่วนสูงส่วนสูงสูงไหม
ดู สูงไหมพอดีพอดีไม่มากเกินไป
โอ้
ว้า
กูเตี้ยมึงเตี้ยโอ้ไอ้กบมึงสูงสุดแล้วกบเอ้ย
มี
ที่สำคัญเลยนะสมส่วนไม่ผอมไม่อ้วน
ว้ายควายสมบูรณ์ควายสมบูรณ์
ไม่ต้องเรียกชื่อ
แล้วแล้วหน้าตาก็เป็นยังไงเขาเป็นคนตาโตคิ้วหนาหรือเปล่า
ใช่ตาเขาจะโตๆหน่อยเบิกโพงหน่อย อ่า
ฮะ
อ๋อแล้วปากละปากปากปาก
ปากเขาจะแบบว่าปากห้อยนิดๆแต่ไม่เท่าไหร่
เว้ยปากควายปากกระจูปากควาย
ไอ้เบี้ยงั้นเองบอกพี่มาเร็วเองรักใคร
ผู้ชายที่ฉันรักมีอักษรขอไข่ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เอาไข่แล้วต้น
มึงชื่ออะไรนะ
ควย
อ๋อแสดงว่าเออคุย
ควายควายเขียนยังไง
ขอ วยอควย
โอ้ยไอ้ควายมึงแล้วล่ะ
เอาละ ฉันจะไปออกคอมแล้วผู้ชายที่ฉันรักก็คือ
ไอ้ควาย่
พี พี่ขุนจ้ะ
ควาย โธ่
สร้างความเสียอกเสียใจให้กับเจ้าคุย
น้ำตา น้ำตา
หล่นก้าวเผา
โอ้ยเสียใจมันพ่อ
ไอ้กูตีให้ตายเลยมั้งเสียใจร้องเลย
ทีบฉันทำไม
มึงจะมาร้องอีก
เดี๋ยวกูตีให้ตาย
ฉันรักพี่ฉันอยากให้พี่เป็นแฟน
ฟังไว้นะข้าไม่ได้รักเอง ข้าไม่ชอบเองออกจากบ้านข้าไปเลย
ใช่
เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ
ฮะใช่เหรอ
ก็เลยขยับเข้าไปชิดชาย
ไปเลย
ถูกใจกระโดดนับความหล่อเขานั้นจับใจมันเป็นฉันเลยไม่ยอมก็บ้าแล้วจัด
ไม่เอา
ตั้งแก้วปล่อยไปน้ำน้ำลายเธอชวนเขาลองนั่งก็ได้เพียงอารมณ์มุมดีได้
มันมาให้ท่า มันมาให้ท่าแล้วเนี่ย
นั่งกลายเป็นนางผีฉันตั้งหลับตาปี
แม่ ไม่เอา
ตัวจังเลย ใครก็ไม่รู้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ห้วยนะ
เออมาดิ
กูยังไม่ผลักเลย
เธอชวนไปฟังเพลงจังหวะคือ
หยุดนะสมควร
สนุกจังเลยแสงไฟสลัวสลัวตาก็เริ่มมัวเพราะยังไม่คุ้นเคยเขากอดหอมแก้มฟังฉันไม่น่าสงัดเลยปล่อยไปน้ำน้ำตา
ข้าบอกแล้วไงข้าไม่ได้ชอบเองไปเลย
จ้างให้ ก็ไม่เจ็บ
วันนี้อีควร
เฮ้ยไว้ไว้ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรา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 
ไว้ใจเย็นไว้
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ละลอมาดแมนแบบ นี้
โอ้ยเขาเรียก
เออ
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
เขาเรียกใบหน้ารูปไข่
เขาบอกอย่างแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็พอเจ็บแต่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 ขอเบอร์โทรแน่พอได้อากายมาแวะแต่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 
เฮ้ย เอางี้เหรอ ไปซะ
ถ้าอายนั้นมีใจให้เลี้ยวมาแน่แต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 ่
แหม ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วกูไม่ชอบอีกคน อุ้ย จำไว้นะ ที่กูจะพูดกับมึงเป็นครั้งสุดท้าย
คุณ
ผู้หญิงคนที่กูรัก มันไม่ใช่มึง กูรักน้ำค้างเพียงคนเดียว และถ้ามึงจะหวังในความรักกับกูชาติหน้านู่นเว้ยชาตินี้อย่าหวังอย่าหวัง
ว้าสุด
รักพระเอกแล้วมันช้ำอก หันมาบริโภคตลก
ไม่ต้องเสือก ไปเขาไปกันแล้ว
อย่าลืมนะจ๊ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์
เอ้ย
เจ็บนี้ขอจำไม่ทำซ้ำสอง มนมอง น้ำตาต้องนองกลับมา สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคา เท่านี้ ก็เจ็บหนักหนา คราวหน้า ไม่กล้า อีกแล้ว ไม่ต้องเสียใจไปหรอกสมควร เขาไม่รักข้า คอยดูเถอะถ้าวันใดอกหักอย่างน้ำค้างขึ้นมา ตังสมควรจะไม่ให้ซบ เจ็บแล้วก็ต้องจำนะ ไปกลับบ้าน